เราชื่ออ้าว
นี่เนี่ย
ที่เปิดตัวไปแล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ
เฮ้ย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 มาไงวะมาไงวะ
กะเพราพี่โหน่งครับขึ้นโต๊ะแล้วเออสดชื่นลงท้องครับ
ไปครับไปครับไปครับ นะครับก็เอิร์ธสดชื่นมาแล้วนะครับเขาก็กำลังอยู่กับลุงแซมนะครับกำลังสัมภาษณ์ลุงแซมอยู่นะครับเออเราก็ช่องเล็กๆครับแต่ดังไม่พอครับก็แอบแอบอยู่กันดีกว่าเดี๋ยวรอไปอ่าไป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 หาเอิร์ธอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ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 
พี่โหน่งก็มาเลยทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปกับพี่
วันนี้พี่โหน่งขึ้นโต๊ะเมนูอะไรครับ
โอเคขอบคุณครับ
พี่โหน่งพี่โหน่งมีเมนูอะไรครับ
ผัดกะเพราไฟแดงครับกะเพราเพลิง
ผัดไปยังอ่ะ
ผัดไปแล้ว
โอ้ย
ผัดกับอาลุงแซมไปแล้ว
อีกรอบนึงก็ได้เอา
โอ้โหไปแล้วเนี่ยไปแล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ก็ไอเรามันโหน่งหดหูนะครับตอนนี้ก็เอิร์ธสดชื่นเข้ามานะครับเขาก็นู่นครับสดชื่นกันใหญ่เลยนะครับไอเราก็หดหูต่อไป ก็อยากจะผัดกะเพราเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผัดกะเพราเพิ่มนะครับนี่ครับเอิร์ธสดชื่นบอกอยากกินผัดกะเพราพี่โหน่งเอาได้ได้ได้จัดให้อันนี้ก็เริ่มแจกอาหารเด็กๆกันแล้วนะครับแต่ว่าคิดว่าผัดกะเพราอาจจะไม่พอนะครับก็เดี๋ยวจะผัดเพิ่มเลยนะครับนี่นะครับก็เอิร์ธสดชื่นแล้วอยากจะกินฝีมือโหน่งเดี๋ยวจัดให้
เอาเลยครับ
ไม่กินแล้วกินไม่ได้แล้ว
เอ๋ไปแจกดิ
โอเค
ครับ มาเลยครับมารับเลยครับ
กะเพราก็มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับแล้วก็มีนี่ครับไก่กระทอดไก่ทอดนะครับข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับก็มาแต่เด็กๆใช่ไหมเอาครับ
กะเพราอยู่นี่ผัดกะเพราอยู่นี่
เอาอะไรครับ กะเพราครับกะเพราไข่เจียวครับมีครับนี่ครับทางนู้นครับกะเพราไข่เจียว
ไข่เจียวอ่ะไข่เจียวเอาไหมน่ะ
ไก่ทอดด้วยมีเยอะมีเยอะ
เอาเอารวมอะไรมั่งจะได้ไม่เผ็ดเนาะ
อ๋อ
เร็วพวงกะเพราเร็วหน่อยกะเพราหมดแล้ว
เดี๋ยวหกปี
นี่ครับกระทะกระทะลุงแซมเขาก็มีดามโอ้โหนี่ครับทุกทุกใบเลยนะครับนี่ใบใบนี้เขาก็ดามนะครับ นี่ครับลุงแซมเขาก็มาจากจากบ้านเขาเลยเนี่ย นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ครับกะเพราเพลิงอันนี้เลย
โอ้ เดี๋ยววันนี้ เราชื่ออ้าว นี่นะครับ วันนี้เป็นการ ผัดกะเพรา นะครับเป็นการแข่งขันผัดกะเพราครับ
เอาไอ้โหคุณแซมสู้ไม่ได้เลยโอ้โหไอ้เขา มองไม่เห็นแล้ว
นี่นี่
รถไฟลงเขาครับ โอ้โหรถรถลงไฟครับ
นี่แหละของแท้ สู้สู้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เตาโอ้
ไม่
โอ้
ใช่คณะเนี่ย
ลุงแซมนี่ต้นตำรับนะครับไอ้ต้องท่านี้ด้วยครับผม
ท่านี้ครับเราเอาเนี่ย
อ่า ท่านี้ด้วย
ตามตลอด
ครับ
เครื่องเครื่อง
ครับมาแล้ว วันนี้มานะครับ มาพี่โหน่งและลุงแซมนะครับมาแข่งกัน แข่งกันทำไมครับวันนี้
แข่งกะเพราให้นักเรียนครับ
เน่ตบมือให้พี่โหน่งและลุงแซมครับ
โอ้เข้าตาแล้วร้อนมากครับ
ซึ่งลุงแซมเนี่ยใส่ชุดนี้คือเรียนอยู่ที่นี่
เรียนที่นี่ครับ
ครับอยู่ปออะไรครับ
ปสองครับ
ปสอง
อ่าผมก็เป็นผู้ปกครองลุงแซมครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็นที่แรกที่พี่โหน่งมาเปิดตัวนะครับนี่คือลูกชายคนโต
ลูกชายครับ ผมเรียนมานานแล้วไม่จบครับ
คือความแข่งชนะคือใครทำเป็นก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวให้นักเรียนตัดสินครับ
ดูสูตร ดูสูตรของ บอกเลยว่าสูตรเด็ดสองสูตรคุณดูกันเลยให้ดูกันเลย โอ้ยการทั่ว นะคุณดู
โอ้โหเข้าตาอยู่แล้ว
ผมเปิดว่าหกไปสองขีดนะครับ
เอาสองแล้วครับ คนชิมคนชิมขาดคุณแล้วร้อนมากครับร้อนมาก ตัวนี้ผัดกะเพรา โอ้โหอ่อนเลย โอ้ใกล้ๆ
เขาได้ยัง
แม่ต้องท่าลุงแซมด้วยอย่างนี้เนี่ย นี่
นี่ครับ เอ๊ วันนี้น้องๆโรงเรียนอะไรนะครับ
บ้านเนินดินแดง
บ้านเนินดินแดง บ้านเนินดินแดงจะได้กินฝีมือของพี่โหน่งนะครับเดี๋ยววันนี้ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะที่เท่าไหร่ครับพี่โหน่งครับ กี่กี่ที่ครับวันนี้
โอ้เป็นนี้เป็นร้อยเลยครับ
เป็นร้อยแล้วพี่โหน่งพันอ่ะ นี่คือเหตุตอนนี้คือมันเป็นร้อยไปแล้วนะครับพี่โหน่งตอนแรกยิ่งกว่านี้นะ
ไปครับไปครับไปครับไปไปเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็ใส่ขา
รอสอนี่ย่อมาจาก
ราชสีมาครับ
อ๋อ นี่เลยนี่นี่นี่พี่โหน่งลงนะ
รถแสงไม่เสร็จนะ โอ้โห นี่นะครับก็ เข้าตาเข้าตาหมดแล้วเนี่ย
ต้องเหยียบขาไปเลยนะครับต้องเหยียบขาไปเนี่ยเอาเรื่อง
เขาถ่ายไปดีกว่า อันนี้ครับ เมื่อกี้ถามว่า มามากับพี่โหน่งเหรอเพราะเห็นใส่ชุดนี่ไง เขาเปิดเขาที่เปิดตัวไปแล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอกใจเหรอเฮ้ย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 มาไงวะมาไงวะ
วันนี้ชัดเจนเลยนะครับ พี่โหน่งนี่เขานี่เขานี่เองเลยนะพี่โหน่งเนี่ยเขาจับอย่างนี้เลย
ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
ขาดทุนไงจะลงวัน
เอ๊ะอันไหนได้
ก็คือว่าแล้วเรารู้ไหมว่ามี
ก็เดี๋ยวจะตักผัดกะเพรานะครับให้เอิร์ธสดชื่นชิมนะครับนี่นะครับ ผัดกะเพรานะครับนี่
โอ้โหเสร็จแล้ว
นี่นะครับ นี่ แล้วก็ เจอกันแน่ ดีครับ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 
ขอบคุณนะครับวันนี้โอ้โหโชคดีมากได้กินขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับนี่ได้กินนี่คือถ่ายสองรายการเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมครับผมครับผม นี่นะครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือ
อ่ะกะเพราเพลิงครับกะเพราเพลิง
กะเพราเพลิง
กะเพราเพลิงนะครับ
กะเพราเพลิงพี่โหน่งเชิญขึ้นโต๊ะพี่โหน่งยังไม่เชิญขึ้นโต๊ะเลย
อ่าอ่าอ่า กะเพราเพลิงขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ
นี่
นี่นะครับคนทานก็คือ เอิร์ธสดชื่นนี่เองนะครับนี่นะครับก็
นี่ครับมาครับ เป็น ผัดแห้งๆเลย
ผัดแห้งๆร่วนๆไม่ใส่น้ำครับผม
แล้วท่าผัดคืออย่างนี้
ต้องมีอย่างนี้ครับเลียนแบบลุงแซมเจ้าของอ่าต้นตำรับครับ
เนาะ อ๋อนี่คือต้นตำรับอยู่ตรงนั้นเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ต้นตำรับ
อ่า
คือท่านี่คือไปเรียนมาเหรอครับหรือไงครับ
อ่าอ่าเขาเขาซิ่งไงเขาต้องเหยียบเบรกไงอ่าต้องเหยียบเบรกต้องอ่า
นี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริง
คือพี่โหน่งศึกษาจากพี่แรมเหรอ
ใช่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 
เยี่ยมอย่างเงี้ยพี่แรม
อ่า
ต้องท่านี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันเลื่อนครับต้องแบบ
อ๋อ
ต้องท่านี้ท่านี้
แล้วตะกี้ทำไมเขามีเพิงทำไมพี่แรมไม่มีเพิง
แบบที่กำลังจะเพลิงหนงมาเคิงมาก่อน
อ่า สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่
เพลิงเรายังไม่ลุกเลยเออ
คุณดูกะเพราแบบแห
ได้สู้ไม่ได้ แห้ง้แห้ง
งๆเลย
ชิมด้วย
อ่ะนี่นี่มา
อ่า
กะเพราพี่โหน่งครับ ขึ้นโต๊ะแล้วเออเดี๋ยวชื่นลงท้องครับ อืม
มันแบบมันจะหอมกลิ่นกระทะนะครับแล้วก็นี่ครับอ่า
หอมกินกระทะ วันนี้
แห้งร่วน
แห้งร่วนอร่อยแล้วบอกให้ว่าดีใจแทนน้องๆได้กินเมนูอร่อย
ครับผม
แบบผัดได้แบบว่าวันนี้ให้แบบรสแบบพอดีกับน้องๆเลย
อ่ารสชาติพอดีครับเผ็ดไม่มาก
ให้กับน้องๆกินอร่อยมากๆนะครับถามคำเดียวว่ามันมีแค่นี้เหรอ
อ่า
พี่โอ่งโชว์อีกหน่อยแล้วป่ะพี่โอ่ง
<laughs> โอ้โหนี่ครับเมื่อกี้นี่ก็อ่าขนอ่าขนตาไปแล้วแล้วก็ผมก็ไปแล้วนะครับเนี่ยครับก็โอ้โหเพลิงครับเพลิง
พี่โหน่งกลับขับมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากระยองครับ
เดี๋ยวบอกก่อนว่าไม่ได้มีการรู้กันมาก่อนผมไม่ทราบไม่ทราบว่าพี่โหน่งมาก็คือว่าพี่แซมเป็นคน
เอาไม่รู้ไม่รู้ครับ ใช่ เป็นคนเชิญมาครับ
บอกบอกมา
ครับผม
ผมพี่พี่แพท ผมก็เลยมา
อ่า
แต่แต่แต่เอิร์ธไม่รู้ไม่รู้ว่าหนุ่มจะมา
แจกแจกสมุด ไม่รู้ผมไม่รู้เลย
อ่า ไม่รู้ไม่รู้
ก็เลยขับมาตามแล้วโชคดีได้กินผัดกะเพราอร่อยเดี๋ยวกินของลุงแซมก่อนนะครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวกินคำกินคำคำหนึ่ง
กินอีกคำหนึ่งนะ
ไปครับไปครับไปครับ
ก็ถึง นี่ผม
นี่
ผมตามคนนี้นี่นี่เอ้ยคนนี้เมื่อกี้แอบจับมือผมอะ
นี่ อ่ะได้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 
ใครมาจับจับมือผมอะตอนแรกเขาจับมือผมนะพี่โน่เออ
เหรอโอ้ยอยากให้กอดด้วยซ้ำเลยเนี่ย
ผมถามเขาว่าเมนูอะไรของพี่โหน่งเด็ดสุดเขาบอกว่า หมูกรอบ
อ่า
กับกะเพรา
ได้ครับ
เชื่อแล้ว สดชื่นสดชื่นนี่ผมก็ถือหนองกล้องอยู่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวจิ้มของลุงแซมเดี๋ยวจิ้มของลุงแซม
ขอบคุณพี่โหน่งมากครับ วันนี้ขอบคุณพี่โหน่งน่ารักมากเลยวันนี้
ครับ
แต่ขอเคี้ยวนิดนึงครับ มาทำอาหารเลี้ยงน้องๆที่คุณเห็นเนี่ยคือพี่โหน่งมาทำอาหารเลี้ยงน้องๆสวัสดีครับ
ครับ
ผัดกันเป็นร้อยๆที่อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยกระทะแบบนี้แล้วคิดดูพี่โหน่งเหยียบอย่างเงี้ย
อ่าต้องต้องต้องเหยียบเบรกต้องเหยียบเบรก
เป็นร้อยที่ อ่ามีช่วงหนึ่งเออเราซื้อหนีไปเพราะกะเพราเด็ดจริงน้ำตาไปยืนน้ำตาไหลไปจานตรงนู้น แล้วทำตรงนี้ตั้งแต่มากี่โมงครับ
มาตั้งแต่อ่าสิบโมง
สิบโมง
ครับผม
เป็นการบังเอิญโดยไม่นัดหมายที่ผมมีความสุขมากๆขอบคุณที่
อ่า ครับผมครับผมครับผม
ทำเขาเรียกว่าสอนสูตรให้กับคนมันเป็นสาระความรู้แล้วพี่นะ
อ่า ครับผมแฟนผมก็ดูเออสุดเชื่ออยู่นี่แจกของคนเยอะแยะอยู่
แล้วก็ ครับผม ครับผมครับ
อ่า อยากจะไปทำกับเขาบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีทุนทุนไม่พอครับ
ครับได้ครับวันนี้พี่โดมเขาทำแบบสุดยอดมากนะครับวันนี้ที่ทำแบบว่าเป็นแบบ
ครับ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 จับมือหน่อยจับมือหน่อย
เห็นแล้วมี ความสุขจริงๆเพราะว่าน้องๆได้กินแล้วอร่อยจริงๆ
ครับ ครับผม
สุดยอดจริงๆครับขอบคุณมากๆครับ
ครับครับครับ
สดชื่น